พ่อใหญ่ทรัมป์ประธานาธิบดีสหรัฐ ได้ทำการอายัดทรัพย์ และล็อกบัญชีบริษัทของพ่อใหญ่วุ้นเส้น 40 กว่าบริษัท มูลค่า 4,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือคิดเป็นเงินประมาณ 120,000 ล้านบาทครับ สวัสดีครับ ผมมหัศจรรย์หมอลำอั๋นพาม่วนนะครับ วันนี้เราจะมาพูดคุยข่าวสารเกี่ยวกับข่าวสารต่างประเทศเนาะ และที่เป็นประเด็นยอดนิยมกันนั่นก็คือปัญหาไทยกับกัมพูชานะครับ ทะเลาะกัน แน่นอนครับว่ากัมพูชาเนี่ยก็เป็นชาติหนึ่งนะครับที่ชอบสร้างปัญหานะครับให้กับไทยมาโดยตลอด ละเมิดอธิปไตยตลอด 25 ปี รวมทั้งหมด 401 ครั้งนะครับ ล่าสุด พ่อใหญ่ทรัมป์ประธานาธิบดีสหรัฐนะครับ ได้ขี่อินทรีขาวนะครับ ได้มาช่วยไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือได้ทำการคว่ำบาตรบริษัทของตระกูลวุ้นเส้นนะครับ และที่สำคัญได้สั่งยึดทรัพย์นะครับ มูลค่ามหาศาลเลย 120,000 กว่าล้านบาทนะครับ แน่นอนว่ามันเข้าข่ายในการฟอกเงินทำสิ่งที่ผิดกฎหมายนะครับ คือแน่นอนครับว่ากัมพูชาเนี่ยขึ้นชื่อเรื่องการส่งออกในเรื่องของขอทาน มาขอทานในไทย ขอทานในประเทศอื่น ทำให้ประเทศนั้นเสียภาพลักษณ์ มีความเสียหายต่างๆนะครับ แน่นอนละเป็นโจรอีกด้วยนะครับ ไปขโมยตัดสายไฟ ชอบหาเรื่องประเทศนั้นประเทศนี้ตั้งกลุ่มแก๊ง ล่าสุดนี่ก็นะครับ วัยรุ่นกุนขแมร์นะ ได้ทำการนะครับ ตั้งกลุ่มแก๊งหาเรื่องคนไทย วัยรุ่นไทย สุดท้ายเป็นยังไง วัยรุ่นปทุมธานี และวัยรุ่นไทยนะครับ ก็ได้ทำการสั่งสอนนะครับ กุนขแมร์ไม่กล้าออกทำการแสดงเลย ไม่ห้าวอีกต่อไป <laughs> เรื่องจริงนะครับ อันนี้เล่าให้ฟังเนาะ และที่สำคัญ พ่อใหญ่ทรัมป์นะครับ ประธานาธิบดีสหรัฐ และรองประธานาธิบดีสหรัฐเนี่ย บอกได้เลยว่าไม่ชอบพ่อใหญ่วุ้นเส้นนะครับ ทำให้พ่อใหญ่วุ้นเส้นเนี่ย แน่นอนว่ากลัวจนขี้หดตดหายเลยแหละ ไม่กล้ากวนส้นเท้าแน่นอนครับ ตอนนั้นล่าสุดนะครับ สหรัฐเนี่ยได้แบนวีซ่าของกัมพูชานะครับ แน่นอนว่าขึ้นบัญชีสีแดงติด 1 ใน 36 ประเทศที่ห้ามเข้าดินแดนสหรัฐเป็นอันขาดนะครับ และที่สำคัญนะ ใครที่ยังอยู่ในสหรัฐนะครับ ก็คือถ้าวีซ่าหมดเมื่อไหร่ พวกคุณกัมพูชานะครับ จะต้องกลับประเทศเลย โดยไม่มีข้อยกเว้น ไม่มีการต่อวีซ่าอะไรเลยนะครับ นะ พ่อใหญ่ทรัมป์เนี่ยแน่นอนครับว่า เงินทุกบาททุกสตางค์นะครับ ที่พ่อใหญ่วุ้นเส้นเนี่ยนะครับ ไปทำการ ตั้งบริษัทฟอกเงิน ทำธุรกิจสีเทาสีดำหรืออะไรต่างๆเนี่ยที่ผิดกฎหมายแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยแน่นอนครับ ธนาคารโลกนะครับ สหรัฐนี่ก็สั่งยึดทรัพย์หมดเลย อายัดไม่ให้ถอนไปได้ มันก็เกิดความลำบากให้กับพ่อใหญ่ทรัมป์นั่นแหละครับ ไม่รู้ว่าจะเอายังไงนะ และที่สำคัญเรื่องการเมืองในกัมพูชาเนี่ยแน่นอนครับว่ามันก็ปลุกปั่นระดมเพื่อที่จะได้คะแนนยอดนิยมในทางการเมืองนะครับ แน่นอนว่าปัจจุบันเนี่ยผมบอกได้เลยว่าถ้ารัฐบาลไทยทำแบบนี้ได้เหมือนกับพ่อใหญ่ทรัมป์นะครับ พ่อใหญ่ทรัมป์เนี่ยตั้งเป็นนโยบายเลยนะครับ ในการจัดการแก๊งคอลเซ็นเตอร์ การหลอกลวงออนไลน์ แล้วก็สิ่งที่เป็นธุรกิจสีเทาสีดำเนี่ยจัดการหมดเลยนะครับ เป็นนโยบายของเขาเลยเนาะ และไทยน่ะควรจะเอาเป็นแบบอย่างนะครับ เพราะว่าอะไร ภาษาแค่ประเทศกัมพูชาเฉยๆนะครับ เราตัดความสัมพันธ์ได้เลยนะครับ เราไม่ต้องไปสนใจ ปิดด่าน ตัดน้ำตัดไฟนะครับ แล้วก็ห้ามส่งสินค้าเข้าออก แน่นอนครับว่ากัมพูชาทั้งประเทศนี่เรียบร้อยเลยนะครับ อดอยากแน่นอนเนาะ เพราะว่าอะไร มาหาเรื่องกวนส้นเท้าไทย แต่คนไทยยังอดทนได้นะครับ ล่าสุดเนี่ยเวียดนามก็ไม่ยอมเช่นกันนะครับ มาช่วยไทยนะครับ เวียดนามลาวมาช่วยไทยอีกแรงนะครับ ช่วยกันสวดแล้วก็ปั่นพวกเขมรเนี่ย บอกได้เลยว่าแสบไม่แพ้กันเลยนะ และที่สำคัญนะครับนะ ตอนเนี้ยนะครับ ไฟก็ติดๆดับๆใช่ไหมล่ะ อินเทอร์เน็ตก็ถูกตัดใช่ไหม ตามชายแดนปอยเปตนะ ผมบอกได้เลยว่าชีวิตความเป็นอยู่เนี่ย ประชาชนคนกัมพูชาลำบาก แต่ครอบครัวของพ่อใหญ่วุ้นเส้นนะ กับนายกมายองเนสเนี่ยกินหรูอยู่สบายนะครับ ท่ามกลางความอดอยากของประชาชนชาวกัมพูชาและทหารกัมพูชานะครับ เห็นไหมล่ะ เพราะฉะนั้นก็เป็นข่าวดีอย่างหนึ่งนะครับ ที่พ่อใหญ่ทรัมป์เนี่ยได้มาช่วยไทยนะครับ เป็นพันธมิตรที่ดีต่อไทยเนาะ และกระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐนะครับ ประกาศให้ประเทศไทยนะครับ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวและเป็นประเทศที่ปลอดภัยสูงสุดระดับหนึ่งนะครับ ซึ่งจากเดิมเนี่ยปกติเนี่ยมันจะมี 1 ถึง 4 ระดับใช่ไหม ระดับหนึ่งนี่คือปลอดภัยที่สุดครับ แต่ว่าไทยเนี่ยติดอันดับหนึ่งเลย คือระดับหนึ่งในความปลอดภัยเนาะ แต่ถ้าเป็น 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้หรือพื้นที่เสี่ยงก็จะเป็นระดับ 2 ก็ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรหรอกครับ ดังนั้นบอกได้เลยครับว่าเมื่อไทยนะครับนะ ได้รับการช่วยเหลือจากสหรัฐ นานาประเทศต่างๆ ก็มาช่วยเหลือไทยนะครับ แม้แต่รัสเซียเองก็ยังประกาศกร้าวชัดเจนนะครับว่า ถ้าเกิดว่าประเทศใดหรือใครก็ตามไปทำร้ายไทยนะครับ เท่ากับว่าทำร้ายรัสเซียด้วยนะครับ ผมบอกได้เลยว่าความชอบธรรมของพ่อใหญ่วุ้นเส้นตอนนี้ไม่เหลือแล้วนะครับ นอกจากว่าจะสร้างข่าวปลอมนะครับ ล่าสุดบ่าย 2 บ่าย 3 เนี่ย สร้างข่าวปลอมขึ้นมาหาว่า ถูกปลอมบัญชีอันบ้านฟ้าขึ้นมานะครับ ช่วยกันไปรายงาน ช่วยกันมาเข้าข้างหน่อยนะครับ เสียใจนะ พ่อใหญ่ทรัมป์เนี่ยเขาพูดความจริง หลักฐานเขาก็แนบมา พ่อใหญ่วุ้นเส้นนี่กลัวจนหัวหดเลยนะ พ่อใหญ่วุ้นเส้นเนี่ย และก็กัมพูชาเนี่ยเป็นประเทศที่เป็นตัวตลกของอาเซียน และที่สำคัญนะครับ ทำให้ทั่วโลกนี่วุ่นวาย และเป็นสารตั้งต้นของการก่ออาชญากรรม ไม่ว่าจะเป็นการตั้งบริษัทธุรกิจสีเทาในเรื่องการหลอกลวงออนไลน์ แก๊งคอลเซ็นเตอร์ต่างๆ สแกมเมอร์ต่างๆ นะครับ และเป็นตัวป่วนเลย และก็เป็นตัวตลกของอาเซียน ตัวตลกของโลกนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องราวเล่าให้ฟังนะครับว่ากัมพูชาได้รับบทเรียนประมาณเท่านี้แหละครับ นะครับ หากท่านผู้ชมชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องมหัศจรรย์หมอลำอั๋นพาม่วนด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ